โดยมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวสูงเป็นอันดับ สี่ และอันดับ แปด ของโลกตามการจัดอันดับโดยธนาคารโลกและกองทุนการเงินระหว่างประเทศตามลำดับนอร์เวย์มีกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยมีมูลค่าถึง หนึ่งจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐรัฐบาลพัฒนาประเทศด้วยนโยบายเศรษฐกิจโดยยึดตัวแบบนอร์ดิกเช่นเดียวกับประเทศอื่นในสแกนดิเนเวียโดยมีระบบสวัสดิการและประกันสังคมที่มีคุณภาพและให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมกันของประชากรประชากรนอร์เวย์ได้รับการจัดอันดับสูงในด้านการศึกษา และทักษะภาษาอังกฤษนอร์เวย์มีจุดเด่นในภาคอุตสาหกรรม โดยมีปริมาณสำรองของปิโตรเลียมแก๊สธรรมชาติแร่ธาตุไม้แปรรูปอาหารทะเล และน้ำจืดจำนวนมากอุตสาหกรรมปิโตรเลียมมีสัดส่วนประมาณหนึ่งในสี่ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศนอร์เวย์ยังเป็นผู้ส่งออกน้ำมันและแก๊สธรรมชาติรายใหญ่ที่สุดของโลกในบรรดาประเทศนอกตะวันออกกลางนอร์เวย์ได้รับการจัดอันดับดัชนีการพัฒนามนุษย์ที่สูงที่สุดในโลกตั้งแต่คอ